สำบายดีทุกคน มื้อนี้สิมาเว้าเรื่อง มาทำงานที่ประเทศไทย ไม่มีอนาคตจริงเหรอ จริงไหม มาทำงานที่ประเทศไทยบ่มีอนาคตจริงบ่ สำหรับข้อยแล้วมันมีนะทุกคนนะ มันมีนี่คือมันมีอนาคตกว่าอยู่ลาวนะทุกคน ถ้าอยู่ลาวเฮาบ่ได้เฮ็ดพิสังเลยเนาะ เฮาอยู่ไปวันๆ แบบบ่ได้เฮ็ดหยังเลย คือยามนาก็เฮ็ดแต่นาเนาะ เป็นยามแล้งนี่ซะ บ่ได้เฮ็ดพิสัง ย่างเตะฝุ่น <laughs> คือบางคนก็อาจจะมีหยังปลูกมัน ช่วงนี้ก็มันเขาฮิตเนาะ มันเขาฮิต แต่ถ้าบ่มีมันนี่สิเฮ็ดพิสัง มันก็บ่มีโรงงานเนาะ ถ้ามีบริษัทหยังก็เงินเดือนก็บ่ได้แพงเนาะ เงินเดือนก็ประมาณ 1 ล้านปลาย ล้าน 5 ประมาณนี้แหละ ล้าน 5 หา 2 ล้านเนาะ ซึ่งมาอยู่ไทยนี่ก็ มันหยังละ ข้อยเห็นคอมเมนต์นะ เขาว่าอาจจะ สำหรับบางคนอาจจะมาประเทศไทยอาจจะแบบมาหาหลอกหา บางคนมาประเทศไทยเป็น 10 กว่าปียังบ่มีเงิน ยังบ่มีเงินเก็บเนาะ บ่มีเงินเก็บ บ่มีเงิน บ่มีหยังเลย แบบเขาก็หากินไปวันๆ เนาะ เดือนนี้บางทีก็หัก <laughs> สิ้นวิกสิ้นเงิน สิ้นเดือนสิ้นเงินหั้นนะเนาะ บางทีก็หมุนไปหมุนมา วิกนี้เบิก วิกหน้าสิ้นเดือนจ่าย วิกนี้เบิก สิ้นเดือนจ่าย วิกนี้เบิก สิ้นเดือนจ่าย วนไปวนมา วนไปวนมาเนาะ แต่สำหรับข้อยก็ ข้อยตั้งใจทำมาหาเงินเนาะ เก็บเงินให้ได้หลายๆ แล้วสิเมือ บางคนก็สิเมืออยู่บ้านเนาะ ประมาณนี้แหละ ถ้าได้เงินหลายๆ สักก้อนหนึ่งแล้วไปเฮ็ดธุรกิจที่บ้านเนาะ เฮ็ดอิหยังบ่ เฮ็ดสร้างเนื้อสร้างตัวที่บ้านเนาะ แต่สำหรับบางคนก็บ่มีอนาคตเลย มาอยู่ไทยเนาะ ไปเฮ็ดงานหากินไปวันๆ เนาะ แต่บางคนก็มีอนาคต โคตรมีอนาคตเลย มีบ้าน มีรถ บางคนบ้านหลังใหญ่โต บ้านหลังใหญ่โตมโหฬาร สำหรับคนที่ตั้งใจแบบไปเจอเถ้าแก่ดี เงินเดือนแพงเนาะ ไปเจอเถ้าแก่ดีเงินเดือนแพงก็รวยไวเนาะ บางคนก็เจอเถ้าแก่แบบใจดีแต่เงินเดือนบ่ได้แพง คือข้อยนี่เนาะ เงินเดือนก็บ่ได้แพงเนาะ เงินเดือนบ่ได้แพงก็พอได้เก็บเล็กๆ น้อยๆ เนาะ พอได้เก็บเล็กๆ น้อยๆ ก็บ่ได้หลาย ก็พอมีอยู่มีกิน บางทีก็ส่งให้ครอบครัวแหน่ บางทีก็ แต่ครอบครัวก็บ่ค่อยได้ใช้เงินดอกอยู่ประเทศลาวเนาะ ครอบครัวก็อยู่กับอีแม่เนาะ อีแม่คนเดียว อยู่ກັບອີ່ແມ່ຄົນດຽວ ເຊິ່ງບາງທີກໍມີ ຂ້ອຍກໍມີນ້ອງແດ່ ບາງທີກໍນ້ອງໄຮ່ ບາງທີກໍຂ້ອຍໄຮ່ເນາະ. ນ້ອງກໍຢູ່ບ້ານພຸ້ນ ເຮັດເລັກໆນ້ອຍໆຫັ້ນແຫຼະ ນ້ອງກໍໄດ້ໄຮ່ເລັກໆນ້ອຍໆ ຂ້ອຍກໍໄຮ່ເລັກໆນ້ອຍໆ ລາວກໍໃຊ້ຢູ່ຜູ້ດຽວເນາະ. ອີກຢ່າງລາວກໍຢູ່ທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາເນາະ ລາວບໍ່ໄດ້ຢູ່ບ້ານ ບໍ່ໄດ້ແບບ ຖ້າຢູ່ບ້ານມັນກໍຕ້ອງໃຊ້ເງິນເນາະ ຫາກິນຫາຫຍັງມັນຍາກເນາະ. ແຕ່ນີ້ຫາໜໍ່ໝອກໜໍ່ໄມ້ອີ່ຫຍັງກິນໄປຕາມດົງຕາມປ່າເນາະ ຢູ່ກະປອກກະປູ ກົບຂຽດອີ່ຫຍັງທົ່ວໄປຫັ້ນເນາະ <laughs> ກໍພໍໄດ້ ພໍຢູ່ໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ຊິເວົ້າອີ່ຫຍັງ <laughs> ກໍພໍຢູ່ໄດ້ ຫາກົບຫາຂຽດອີ່ຫຍັງກໍຊິມາເວົ້າອັນນັ້ນແຫຼະເນາະ. ຫຍັງມາຢູ່ໄທ ຖ້າບາງຄົນເຂົາກໍເວົ້າເນາະ ມາຢູ່ໄທບໍ່ມີອະນາຄົດຫຍັງເລີຍ ເພາະວ່າບໍ່ມີເງິນບໍ່ມີຫຍັງ ເມືອບ້ານໄປ 10 20 ປີບໍ່ໄດ້ພີສັງເນາະ. ມັນກໍເປັນບາງຄົນ ບາງຄົນກໍໄດ້ຫຼາຍ ບາງຄົນກໍໄດ້ໜ້ອຍເນາະ ບາງຄົນກໍບໍ່ໄດ້ຫຍັງເລີຍ. ມັນກໍມີຫຼາຍສິ່ງຫຼາຍຢ່າງເນາະ ມັນບໍ່ຄືກັນເນາະ. ບາງຄົນກໍລວຍເນາະ ໄປໄທເນາະ ເຈີເຖົ້າແກ່ດີ. ສ່ວນຫຼາຍນີ້ຈະແມ່ນຜູ້ຍິງເນາະ ຜູ້ຍິງເຂົາເຈົ້າຈະເຮັດງານບ້ານ ເຈີເຖົ້າແກ່ດີໄດ້ເດືອນລະ 18,000 20,000 ປະມານນີ້ເນາະ. ສຳລັບຂ້ອຍກໍໄດ້ເງິນເດືອນບໍ່ໄດ້ແພງເນາະ. ຄັນໄດ້ເຈີ ຜູ້ໃດເຈີເງິນເດືອນສູງໆ ແລ້ວກໍດີໄປເນາະ. ສຳລັບຜູ້ໃດເຈີເງິນເດືອນນ້ອຍໆ ກໍສູ້ຕໍ່ໄປເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຊີວິດມັນຄິດຫຍັງຫຼາຍ. ຢູ່ໄທດີກວ່າຢູ່ລາວເນາະ. ເປັນຫຍັງກໍວ່າດີກວ່າຢູ່ລາວ? ເພາະຢູ່ນີ້ມີງານເຮັດເນາະ ມີງານເຮັດ ມີເງິນເດືອນ ເງິນເດືອນກໍອາດຈະຫຼາຍກວ່າຢູ່ລາວ. ແຕ່ຢູ່ໄທນີ້ເນາະ ຢູ່ໄທນີ້ເງິນເດືອນຫຼາຍກວ່າຢູ່ລາວ ໜຶ່ງເລີຍ ເງິນເດືອນຫຼາຍກວ່າຢູ່ລາວຢູ່ແລ້ວ. ຢ່າງຂັ້ນຕ່ຳກໍໄດ້ລະ 8,000 ໄປ ຂັ້ນຕ່ຳເນາະ 8,000 ແລ້ວກິນຢູ່ກັບນາຍຈ້າງແບບນີ້ຫັ້ນນະ. ສຳລັບທຸກຄົນເນາະ ຖ້າຜູ້ໃດບໍ່ຢາກມາໄທກໍຢູ່ບ້ານ ຫ້າມຫຍັງ. ຄັນມີຜູ້ໃດມີຄອບຄົວ ມີດອກ ມີດິນກໍປູກມັນ ສ່ຳນັ້ນແຫຼະ ເຮັດທານ ຢູ່ປະເທດລາວເນາະ. ສຳລັບຂ້ອຍນີ້ ຄັນຢູ່ປະເທດລາວແລ້ວບໍ່ມີຫຍັງເຮັດເລີຍ ເພາະວ່າໄມ້ກໍບໍ່ມີເນາະ ນາກໍບໍ່ໄດ້ຫຼາຍປານໃດຫັ້ນນະ ພໍໄດ້ເຮັດເຂົ້າກິນນັ້ນແຫຼະ ໄມ້ກໍບໍ່ມີເນາະ ເປັນໂຄກຢູ່ ແຕ່ໄມ້ເຂົາຖາງເຮັດໝົດ ເຮັດຖ່ານກ່ອນໜ້ານັ້ນໝົດແລ້ວເນາະ. ຕອນນີ້ກໍບໍ່ມີໄມ້ແລ້ວ ເຫຼືອແຕ່ໄມ້ດູ່ເນາະ ເອົາໄວ້ຂາຍ <laughs> ເອົາໄວ້ຂາຍຍາມມັນເປັນລາຄາເນາະ. ອີກຢ່າງ ຍາມມັນເປັນລາຄາ ມັນອາດຈະເປັນລາຄາ ມັນອາດຈະໃນອະນາຄົດ.
ก็สิมาเว้าส่ำนี้เนาะพี่น้อง อยู่ประเทศไทยมีอนาคตหรือบ่มี มีแน่นอนเนาะ มีอนาคตกว่าอยู่ลาว ซึ่งอยู่ลาวอาจจะบ่มีหยังเฮ็ดเนาะ อาจสิบ่มีคนไปหากินไปวันๆ เนาะ ถ้าอยากอยู่วันๆ ก็อยู่ได้อยู่ลาว บ่เป็นหยัง <laughs> ถ้าอยากมีเงิน อยากได้อันนู้น อยากได้อันนี้ อยากได้รถ อยากได้ไปซั่ง ก็ต้องมาเฮ็ดงานเนาะ อยู่ลาวก็บางคนก็อาจจะเฮ็ดงานได้หลายอยู่ แต่โอเคเนาะพี่น้อง ขอจบคลิปส่ำนี้เนาะ มาจ่มส่ำนี้แหละ หลังเลิกงาน <laughs> บ่เว้าหลายนะ เจ็บคอ <laughs> กราบสบายดีแล้วก็ไปเลยเนาะ